สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DR Bonsai นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมีสนเลื้อยนะครับต้นหนึ่งนะครับที่ผมได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับก็จะมาทำให้ทุกๆท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตพัฒนาการของเจ้าสนต้นนี้นะครับแล้วก็การทำไม้เพิ่มเติมนะครับสำหรับในวันนี้จะทำอะไรบ้างไปติดตามรับชมได้เลยครับ ครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเจ้าสนเลื้อยต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ทุกๆท่านดูรอบๆก่อนนะครับ หลายๆท่านที่เคยชมคลิปไปแล้วยังจำได้หรือเปล่านะครับว่าต้นนี้ผมทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมขอท้าความนิดนึงนะครับว่า สิ่งที่เคยทำไปก่อนหน้านี้คืออะไร นะครับก่อนหน้านี้คือผมก็มาทำการเก็บรายละเอียดพวกกิ่งที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะตัดพวกนี้ออกนะครับแล้วก็มีการ ตัดเจ้ากิ่งตรงนี้ออกไปนะครับเดี๋ยวดูเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับผมมีการตัดออกไปนะครับ ตัดเจ้าตรงนี้ออกไปแล้วก็ มีพัฒนาการก็คือมันมีการแตก ตัวยอดใหม่ตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผมพอใจมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือผมก็อยากเอาไอ้เจ้าพวกกิ่งแบบเนี้ย กิ่งด้านบนพวกนี้ออกนะครับแล้วก็กิ่งแก่ๆตรงนี้ออกนะครับมันเป็นกิ่งเก่านะ ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาออกเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับในรอบนี้นะอาจจะยังไม่เอาออกนะครับเดี๋ยวขอดูสักก่อนว่าจะทำยังไงกับเจ้าต้นนี้ต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นการดูคร่าวๆนะครับว่า เดิมผมทำอะไรไปบ้างนะครับอย่างนี้นะครับในตำแหน่งที่ต้องการนะผมก็ต้องการแบบ ยอดเขียวๆเล็กๆแบบนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะ เก็บไว้ทำรายละเอียดแล้วก็เล่นต่อไปในอนาคตนะครับ เดี๋ยวสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตั้งยอดตัวนี้นะครับ วางโครงสร้างตรงนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับเพราะว่าผมก็ปล่อยมันไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เจ้ายอดพวกนี้มันก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างนี้ครับดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับอย่างนี้เป็นพุ่มใหม่ นะครับพุ่มใหม่นะ สักประมาณ1นิ้วได้นะครับที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแตกยอดใหม่หลังจากที่ผมได้ทำการคัดกิ่งที่ไม่ต้องการไอ้พวกนี้ออกไปนะครับติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปทำการเข้าลวดแล้วก็ คัดกิ่งส่วนเลื้อยต้นนี้นะครับผมอยากชวนทุกๆท่านนะครับมาดูในจุดนี้นะครับ เวลาที่เราทำไม้ในตระกูลสนนะครับ หรือสนเลื้อยนะครับ เราจะต้องมีการ คัดพวกใบเก่าๆออกนะครับ เพื่อ ป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็เร่งให้ ต้นสนเลื้อยของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ สำหรับบางท่านนะครับที่เล่นสนเลื้อยและตายนะ คืออย่างนี้ครับ ลักษณะของกิ่งมันคือกิ่งเหนียวนะครับ แต่ว่าเจ้าพวกท่อน้ำเลี้ยงต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหนียวตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดัดกิ่งไปกิ่งมานะครับ ในส่วนของรอยต่อพวกนี้นะครับ อาจจะทำให้ท่อน้ำเลี้ยงมันฉีกขาดได้ แล้วทำให้ กิ่งนี้หรือยอดพวกนี้นะครับ มันตายหรือเสียหาย หรืออาจจะทำให้ ไม้ทั้งต้นเนี่ยตายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกๆท่านนะทำนะครับ ต้องเบามือนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าไม้พวกนี้นะครับ จะเป็นไม้ที่มีกิ่งเหนียว แต่ว่าเราก็จะต้องรู้อาการรู้ลักษณะรู้จริตของไม้ไปด้วยนะครับ เราต้องเรียนรู้ไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็อาศัยจาก สิ่งที่เคยทำนะครับ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเคยทำผ่านไปแล้วเนี่ย ตรงไหนที่เราทำผิดพลาดนะครับ ผมก็เลยนำส่วนที่ผมผิดพลาดนั้นมาเล่าให้ทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับ ว่าเราควรที่จะ ทำอย่างไรนะครับ ในการดูแลเจ้าไม้พวกนี้ ซึ่งในวันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมจะทำก็คือผมจะ เข้าลวดเจ้ากิ่งตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าลวดตั้งขึ้น เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่าผมจะทำยังไงบ้าง ซึ่งเวลาเข้าลวดนะครับ ผมจะ สำหรับต้นนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากช่วงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ จากเมื่อกี้นะครับที่ผมได้เข้าลวดตรงนี้ไปนะครับ เข้าลวดตรงนี้ไป ทีนี้ผมก็เลยทำการบิดไม้นะ บิดไม้แบบนี้นะครับ จนมันกลายเป็นทรงแบบนี้นะ ตามที่ผมอยากได้นะครับ ทีนี้เกิดปัญหาเกิดขึ้นครับ ความผิดพลาดนะ ในระหว่างการทำไม้นะครับ ผิดพลาด ความผิดพลาดเกิดได้ตลอดเวลานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ผมทำการบิดตัวนี้กิ่งตัวนี้แรงจนเกินไปนะครับ จนทำให้ มือเนี่ย ลงน้ำหนักมากจนเกินไปจนทำให้เปลือกตรงนี้นะครับ ฉีกขาดได้นะครับ ก็กลายเป็นความผิดพลาด ครั้งใหญ่นะครับ กับต้นนี้นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมากเลยนะครับ ก็ทุกๆครั้งนะครับ ในการทำไม้ก็ควรที่จะมีสติในการทำทุกครั้งนะครับ อย่าให้เหมือนอย่างผมในครั้งนี้นะครับ ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทีนี้ผมจะ ไปยังไงต่อดีนะ ผมก็ พยายามนั่งเลงนั่งมองอยู่นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำทรงไหนต่อดีก็เลยกลายเป็นว่าผิดแผนนะครับอาจจะต้องได้ปรับแผนใหม่นะครับในการทำไม้ต้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับอันนี้ผมก็ทำการตัดกิ่งที่มันฉีกออกไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการเข้าลวดกิ่งใหม่ที่จะมาทำทดแทนนะครับเป็นยอดเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำการ ดัดกันเลยนะครับเพราะว่าผมเข้าลวดเอาไว้แล้วนะครับ พอทำการดัดแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะทำให้ตรงนี้เป็นกลุ่มของยอดนะครับแล้วก็ เราจะมาทำเข้าลวดรายละเอียดเล็กๆพวกนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าลวดรายละเอียดเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดไอ้เจ้าพวกนี้ออกนะครับกิ่งไหนที่ผมไม่ต้องการนะ โอเคนะครับเพราะว่าในฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกก่อนไปเลยนะครับผมจะเล่นกิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับผมจะเล่นกิ่งเล็กๆพวกนี้ ตรงนี้นะครับกิ่งที่จะเล่นนะครับในอนาคตจะเอาพวกนี้นะครับก็พวกไหนไม่สำคัญก็ตัดออกไปเลยนะครับ พวกนี้นะ เพราะว่ากิ่งพวกนี้มันยืดนะครับผม ไม่อยากไปทำรายละเอียดกับพวกนี้นะครับ จะรอให้พวกนี้ มันโตขึ้นซะก่อนแล้วก็ค่อยทำรายละเอียดนี้มาดูสำหรับกิ่งนี้นะครับฝั่งด้านนี้นะ ไหนที่จะตัดออกบ้างนะครับเรามองมุมนี้ดีกว่าที่น่าจะเห็นกันได้ชัดเจนนะครับก็จะมีกิ่งนี้นะกิ่งเล็กๆตัวนี้นะครับอ่อนๆเนี่ยตัดออกเลย นะครับจะเห็นได้ว่าดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีตุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นยอดใหม่นะ มันก็จะเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่ผม ให้ทุกๆท่านได้ชมกันเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็จะแตกเป็นยอดใหม่แบบ ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยเล่นกันในอนาคตนะครับอยากจะบอกว่าไม้ต้นนี้อาจจะไม่ได้จบในปี2ปีนะครับผมตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ ก็น่าจะสักประมาณ5ปีนะครับสำหรับเจ้าสนเลื้อยต้นนี้นะครับอาจจะติดตามกันยาวๆเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคัดกิ่งที่ไม่ใช้ออกอีกเหมือนกันนะครับ ทำไมผมถึงเหลือกิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับเพราะว่าผมต้องการให้แตกยอดใหม่แถวๆนี้แถวๆนี้นะครับหรือไม่ก็ตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการแตกยอดใหม่ในจุดนี้นะครับมันจะมีลักษณะที่เหมือนกันกับตัวด้านนี้ครับตัวฝั่งนี้ แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเล่นรายละเอียดต่างๆนะครับได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะ ก็ฝั่งนี้ผมว่าในอนาคตก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับทีนี้ในส่วนของยอดนะครับที่ได้ทำไปเนาะที่ได้ทำการแก้ไขนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผม ดูนะครับลักษณะการที่ผมได้ทำการดัดไม้นะครับ ก็คือในส่วนด้านล่างนะครับ ให้ดูจากด้านล่างนะครับ เวลาที่ผมทำการดัด ก็คือด้านล่างเนี่ยมันจะมีการโค้งงอนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ทีนี้ขึ้นมาส่วนด้านบนดูในมุมนี้นะครับ น่าจะมองเห็นง่ายนะครับ นี่กิ่งเมนนะครับ มีความ อ่อนช้อยนะครับ สวยงามก็คือลักษณะการดัดนะครับ ความโค้งของกิ่งในช่วงบนๆเนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับ มากกว่า โค้งงอมากกว่า ในส่วนด้านล่างนะครับ ก็คือให้เราลองไปจินตนาการดูพวกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ในป่านะครับ หรือเวลาเราขับรถข้างทางนะครับ ส่วนมากนะครับ ในส่วนของโคนเนี่ยมันจะมีความโค้งงอเนี่ยน้อยนะครับ ทีนี้มันจะเกิดรายละเอียดข้างบน นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีการเลียนแบบในธรรมชาติเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามามองในมุมบนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือมุมบนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหันทิศทาง นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ โค้งมา ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเรือนยอดนะครับ เรือนยอดจะอยู่ด้านบน ประมาณนี้นะครับ ในอนาคตถ้ากิ่งพวกนี้มันมีความแข็งแรงยังไงนะครับ แข็งแรงยังไงก็จะทำการเข้าลวดอีกทีนะครับ อาจจะรออีกสักประมาณเดือน2เดือนนะครับ เพราะว่าไม้ที่ผมทำคือผม ไม่ทำเยอะนะครับ พยายามไม่ทำเยอะ แล้วก็พยายามที่จะไม่รีบนะครับ แล้วก็ไม้ต้นนี้ผมคิดว่านะครับ เป้าหมายในการจบนะครับ ก็น่าจะสักประมาณ 5 ปีนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ตามฝากทุกๆท่านนะครับ ติดตาม เจ้าไม้ต้นนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ